สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การทำนายเรื่องคู่ครองนอกจากจะต้องดูจากลายมือเส้นต่างๆและเนินทุกเนินบนมือแล้วนั้น สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการตรวจสอบมหาสมพงษ์กันว่าชายหญิงเป็นคู่สมพงษ์ส่งเสริมฐานะกันดีด้วยหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีชวด สมบัติพ่อค้าปลา คู่ดีปานกลาง มีกินมีใช้ไม่ขัดสน ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีฉลู สมบัติเศรษฐีดีมาก พ่อหรือแม่มีมรดกให้ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีขาน สมบัติเทวดาดีมาก ประกอบการใดก็ดีจะมีกำไรมาก ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีเถาะ สมบัติค้าวัวต้องทนลำบาก เดินทางไปอยู่ต่างถิ่นเพื่อหาความก้าวหน้า ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีมะโรง สมบัติหัวเมืองดีมาก จะสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีชื่อเสียง ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีมะเสง สมบัติขุนคลังดีมาก จะได้รับมรดกจากพ่อแม่